คุณผู้ชมคะคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศเป็นเกษตรกรนะคะแต่ที่ผ่านมาเกษตรกรก็ยังไม่รวยสักทีทำเท่าไหร่ก็รู้สึกว่ายังเจอปัญหาล้านแปดคุณผู้ชมคะทีนี้ก็นำมาสู่แนวคิดของโคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดลคืออะไรคือแนวคิดการจัดการพื้นที่กสิกรรมธรรมชาติค่ะให้ธรรมชาตินะคะดำเนินการด้วยตัวมันเองและมีมนุษย์เข้าไปเป็นปัจจัยเสริมส่งเสริมการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการมีรายได้อย่างยั่งยืนของคนในชุมชนอย่างเช่นในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าความยั่งยืนความมั่นคงทางอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยแบ่งปันกันว่าโคกหนองนาโมเดลดีกับประชาชนคนไทยอย่างไรบ้างค่ะ
แล้ววันนี้นะครับทางรายการ The People Show เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญอยู่กับเราในรายการแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ท่านอธิบดีฉายภาพนิดนึงฮะหลายคนอาจจะเคยได้ยินโคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดลจริงๆแล้วโคกหนองนาโมเดลลงรายละเอียดให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าคืออะไร
ครับก็ คือการที่เราน้อมนำเอาแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะฮะ
ครับ
ที่พระราชทานเรื่องของ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของทฤษฎีใหม่
ครับ
นะฮะเอามาประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับอันเนี้ย ก็คือการที่เราไปบริหารจัดการพื้นที่นะ
ครับ
ของพี่น้องประชาชนอย่างที่คุณแตงฟ้าพูดนะ
ค่ะ
ว่าเราส่วนใหญ่เราก็ทำมาหาเลี้ยงชีพนะด้วยการเกษตรแล้วที่สำคัญรัฐบาลเองก็มีเป้าหมาย
อืม
ที่จะให้ครัวไทยเนี่ยเป็นครัวโลกนะ
ครับ
การบริหารจัดการที่ดินโดยการน้อมนำเอาหลักการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นการนำเอาทฤษฎีใหม่ซึ่งมีมากกว่า 40 ทฤษฎี
เอาไม่ใช่แค่เราเคยได้ยินแบบเกษตรทฤษฎีใหม่30 30 30 10
อ๋อ
ยังมีทฤษฎีย่อยไปกว่านั้น
ครับเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น
เอาเป็น
ค่ะ
1ใน 40
แค่หนึ่งในทฤษฎีใหม่เท่านั้นอ๋อ
อ๋อ
ฝนหลวงหรือฝนเทียมเนี่ยก็ใช่
ครับ
ค่ะ
อืม
อาธรรมปราบอาธรรมก็ใช่
ครับ
อาธรรมปราบอาธรรมคือเอาผักตบชวาไปบำบัดน้ำเสีย
อ๋
อ๋อ
ของไม่ดีไปทำของไม่ดีให้กลายเป็น
อ
น้ำเสีย
ค่ะ
ของดี
คนก็ไม่ต้องการผักตบชวาคนก็ไม่ต้องการเป็นอาธรรมทั้งคู่แต่พอเอาอาธรรมสองอาธรรมมาเจอกันปุ๊บกลายเป็นเรื่องดีซะงั้น
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับการห่มดินหรือว่าเรื่องของต้นไม้5ระดับ
อืม
มีมาก ก็เอามาใช้มากกว่า15ทฤษฎี
ค่ะ
ในพื้นที่ที่เราจะพัฒนาขึ้น
ครับ
โดยอาศัย หลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์มาสู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับเพื
ครับ
ค่ะ
่อเป็นอย่างที่คุณแตงกวาว่า
อืม
ทำให้ชีวิตคนกับธรรมชาติเนี่ยมีความยั่งยืนแล้วก็ มีความมั่นคงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าให้แค่พอมีพอกินเพราะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยท่านทรงพระราชทานพระราชดำรัสไว้ชัดเจนเลยว่า
ครับ
ความพอเพียงเนี่ย
ครับ
สำหรับคนเนี่ย
อืม
แต่ละฐานะเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะบางคนพอเพียงก็คือพอมีพอกิน
ครับ
บางคนพอเพียงก็คือว่ามั่งคั่งร่ำรวย
อืม
ส่งออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงต้องอยู่ในหลักการของ
ครับ
เหตุและผล
ครับ
ความรู้คู่คุณธรรม
บางคน
ใน
อา
บอกว่าเอ๊ะมาสอนให้พอเพียงแล้วแบบนี้ประเทศอาจขอโทษนะฮะบางท่านอาจจะบอกเอ๊ะเราจะพัฒนาได้ยังไงเราต้องคิดถึงเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการพัฒนาถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะพอแล้วฉันพอใจที่มีอยู่แค่นี้อันนี้
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆคำว่าพอเพียงเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันต้องขึ้นอยู่ว่าพอเพียงในบริบทไหน
ใช่ใช่ ครับ
คนที่มีฐานะมีกำลังหน่อยก็พอเพียงแบบหนึ่งคนที่มีกำลังน้อยหน่อยก็พอเพียงอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับก็คือเรื่องของการให้รู้จักมีเหตุมีผล
ครับ
ในการที่จะดำรงชีวิตในการที่จะลงทุนทำมาหากินนะ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ ต้องแบบฟุ่มเฟือยจนกระทั่งเละเทะ
ครับ
ค่ะ
นะเหมือนที่ยุคฟองสบู่แตกนะฮะ
อืม
อ้อๆเห็นภาพค่ะ
แล้ว ที่คุณแตงฟ้าพูดเรื่องโควิด -19 เนี่ย
ครับ
นะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านก็ทรงเตือนพวกเราแล้วนะ
ค่ะ
ท่านมีสกสพระราชทาน
อืม ครับ
สกสพระราชทานเนี่ย มีภาพของแผนที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็มีลูกระเบิดล้อมประเทศเราเนี่ยนะอยู่ 4 ลูกด้วยกันหนึ่งในนั้นเนี่ยคือโรคระบาด
อืม
ค่ะ
นะแล้วก็มีเรื่องของความแตกแยกเรื่องของสงครามนะเรื่องของ ภัยพิบัติต่างๆสาธารณภัย
อืม
ไอ้โรคระบาดนั่นก็อยู่
ครับเป็นหนึ่งในปัจจัยแวดล้อมที่จะทำเกิดผลกับประเทศไทย
ตอนนั้นเรา ก็ไม่รู้นะว่าเอ๊ะทำไมท่านบอกว่าโรคระบาดมันจะทำให้ถึงขนาดมัน
อืม ค่ะ
จะมา
อา
เรา
ส่งผลกระทบการใช้ชีวิตของ
ต้องเผชิญความยากลำบากกันมากเท่า
ใช่
คนไทย
นี้ค่ะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าปีนี้ที่ผ่านมาปีนี้นะเราก็เห็นจริงๆเลย
ครับ
แล้วก็ในสกสนั้นเนี่ยยังพระราชทานทางรอดไว้
ค่ะ
ให้พวกเราเนี่ยมีความรักความสามัคคีสามัคคีคือพลัง
อืม ครับ
ค้ำจุนโลกนะครับแล้วก็พระราชทานแนวความคิดเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของ ทฤษฎีใหม่ให้เราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นที่มาว่า ถ้าเราเอามาใช้จริงๆเนี่ยเรารอดแน่
อืม
สมดังพระราชดำรัสของพระองค์ท่านที่บอกว่า
อืม
เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
และทฤษฎีใหม่สองสิ่งนี้จะนำพาประเทศชาติของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ที่ตะกี้ถามนะว่าเอ๊ะทำไมมานั่นเพราะว่าเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลเนี่ยอยากให้เศรษฐกิจฐานรากของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีความเข้มแข็งนะฮะมีความมั่นคง
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้
ครับ
ซึ่งหน้าที่นั้นเนี่ยก็ผ่องถ่ายมาให้กับกรมการพัฒนาชุมชน
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยถ้าดูข่าวนะท่านรองนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ท่านพลเอกประวิตร
ค่ะ
ครับ
นะวงษ์สุวรรณเนี่ยเพิ่งไปสมุทรสงครามมา ท่านก็หนีบผมไปด้วย
อืม ครับ
ไปในฐานะที่ว่าเป็นเจ้าภาพตัวแทนของกระทรวงมหาดไทยตัวแทนของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาความยากจน
อืม ครับ
เราก็มองว่าเรื่องของการน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ย
ครับ
จะเป็น สิ่งที่ เป็นเครื่องนำพา
ค่ะ
ชีวิตของคนไทยเรานะครับ
อืม ครับ
ให้มีความมั่นคงมีความเข้มแข็ง
อ่า
อืม
พึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความรักความสามัคคีแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็จะอุดมสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
อืม
นะ
ปัจจุบันเรามีพื้นที่ที่เข้าร่วมพัฒนาเป็นพื้นที่โคกหนองนาโมเดลมากน้อยแค่ไหนในประเทศค่ะ
ครับก็เราทำมาเนี่ยงบปี 63เนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับเราทำมาเนี่ย 1,500 ครัวเรือน
อืม
บวกกับพื้นที่ต้นแบบที่เป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยนะครับ11บวก22 นะก็
ค่ะ
ครับ
33 แล้วก็
อืม
รัฐบาลก็ให้ความสำคัญช่วงที่มีโควิดระบาดเนี่ย
ครับ
ท่านก็จัดสรรงบเงินกู้นะครับให้กับกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมา 4,700 ล้าน
อืม
นะ มีเพื่อไปพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
25,000 กว่าครัวเรือนนะครับเพื่อให้เป็นพื้นที่ต้นแบบให้คนทั้ง
อืม
76 จังหวัดเนี่ยครับได้มีโอกาส
ค่ะ
ได้ทำเป็นตัวอย่างแล้วก็เปิดโอกาสให้คนมาเรียนรู้ว่าทำมาหากินตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์เนี่ย
ครับ อืม
มันทำยังไง
ค่ะ
ครับ
นะมันทำยังไง ซึ่ง น่าดีใจ
ครับ
กรมการพัฒนาชุมชนนี่ มีผู้สมัครเข้าร่วมเนี่ยครบถ้วนเลย
อ๋อ
ตอนนี้
ตามโควต้าเลยหมื่นกว่า
ครบหมด
เดี๋ยว
เกิน
หมื่นครัวเรือน
แอบกระซิบนิดนึงค่ะเมื่อสักครู่โปรดิวเซอร์ก็เพิ่งปริ้นเอกสาร
เกิน
<laughs> จะเข้าสมัคร <laughs> อ่า
ขอเข้าร่วมโคกหนองนาโมเดลค่ะโอ้ตกใจหมดเลย
ก็
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่า
ครับ
อืม
พี่น้องประชาชนเนี่ยสนใจเยอะ
ครับ
ตอนนี้มียอดคนสมัครเข้าร่วมที่เกินอยู่เนี่ยรวมทั้งโปรดิวเซอร์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
อีกเกือบ
ล่าสุดที่เพิ่งยื่นกับท่านอธิบดีไปเลย
อีก 20,000 อีก 20,000
ค่ะ
โอ้
ครอบครัว
ครับ
นะซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนเราเองก็วันที่ไปที่สมุทรสงคราม
ครับ
ผมก็กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีไปละ
ครับ
ว่าเนี่ย มันเป็นหนทางรอดเลย
ค่ะ
ของประเทศเรา
ครับ
นะแล้วก็จะแก้จนได้อย่างถาวร
อืม
ได้อย่างยั่งยืนนะแต่ว่า
อืม
จำนวนที่ขอมาเกินสมัครเข้ามาเกินเนี่ย
ครับ
ก็เดี๋ยวกรมการพัฒนาชุมชนก็จะเสนอผ่านสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยพิจารณาดูว่า จะช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ไหม
ครับ
นะครับเพราะนั้นโปรดิวเซอร์ก็ต้องลุ้นหน่อย
ครับ
ต้องลุ้นหน่อยอยู่ใน
อ่า
20,000 คนที่แบบกำลังต่อคิวเข้าร่วมโครงการนี้
ครับ อ่าและอธิบดีฉายภาพเห็นนะครับที่บอกว่าเป็นทางรอดเนี่ยรอดด้วยโคกหนองนาโมเดลจะรอดยังไงฮะพี่น้องเกษตรกรก็บอกว่าแม้
ครับ
อืม
ทำกินในพื้นที่การเกษตรทำตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายก็ยังเป็นอยู่อย่างหลายๆครอบครัว
ค่ะ มีตัวอย่างความสำเร็จให้เราดูไหมคะ
ครับ เรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยนะ ของความล้มเหลวของ ครัวเรือนที่ทำมาหากินทางการเกษตรเนี่ย
ครับ
เพราะเราเนี่ยเหมือนกับยุคหนึ่งที่พระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยบอกว่าจะเป็นเสือตัวที่5เป็นเสือตัวที่5 ท่านไม่อยากเป็นเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ครับ
จะเป็นนิกส์ พวกเราคงพอนึกออกนะแล้วก็จริงๆก็คือ
อืม ครับ
40 เลยล้ม
อืม
ระเนระนาดเลยเนี่ยนะ
ใช่
เรื่องใหญ่ก็คือว่าเราทำมาหากินโดย โดยทำลายสภาพแวดล้อม
ใช้ต้นทุนทรัพยากรที่มี
แล้วก็ใช้สารเคมีใช้วิทยาศาสตร์
ไม่ได้มองเลยตอนนั้นถึงเรื่องความยั่งยืน
ใช้สมัยใหม่
อืม
ไม่ได้บริหารจัดการให้ยั่งยืนอย่างที่น้องแตงกวาว่า
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า ในลักษณะของการปรับเปลี่ยนโดยการน้อมนำเอาสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงพระราชทานไว้ให้
ครับ
อย่างท่านทำตัวอย่างไว้ที่วัด มงคลชัยพัฒนา
ครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ ยั่งยืนเลี้ยงตัวได้ก็คือหมายว่าเรื่องปัญหาใหญ่คือว่าหนึ่งมีที่ดิน
ครับ อืม
แต่ไม่มีน้
อ๋อ
อา
ำการประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยจะเห็นมีคำว่าหนอง
ใช่ ครับ
นะ
ค่ะ
อืม
เขาก็ต้องเราก็ต้องวางแผนในการที่จะบริหารจัดการให้พื้นที่ของตัวเราเองเนี่ย
ครับ
สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ทั้งปี
อืม
ให้เพียงพอ
ไม่ใช่ต้องไปพึ่งคนอื่นถ้าชลประทานไม่จัดสรรน้ำมาปุ๊บก่ายหน้าผาก
อา
ครับ
เลยปีนี้ไม่มีน้ำทำกิน
อันที่สองที่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้
ครับ
ทำนาแล้วเจ๊ง
ครับ
ค่ะ
ทำไปทำมาเจ้าของที่นา กลายเป็น
ต้องไปซื้อข้าวกินซะเองชาวนาต้องไปซื้อข้าวค่ะ
แล้วก็ต้องไปเช่านาเขาเพราะที่หมดไปแล้วก็คือว่า
อืม
เราต้องสามารถพึ่งพาตนเองได้
อืม
ไม่พึ่งพืชเชิงเดี่ยว
อืม ครับ
นะก็คือหมายว่า ในพื้นที่โคกหนองนาเนี่ยเราก็จะมีทั้ง ไม้ผลไม้ใช้สอยนะที่เราเรียกว่าไม้สาม
ครับ ป่าสามอย่าง
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ประโยชน์สี่อย่างครับ
เก่งนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> นะแล้วก็มีพืชรายวันสำหรับเก็บกินเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ครับ ก
คือ็ให้สามารถ
เป็นเงินมีรายได้รายวันด้วย
แล้วก็มี รายเดือนรายปีอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่ให้ผลผลิตแล้วก็สามารถหารายได้เป็นเดือนรอบปี
ให้มันอยู่ ใช่ใช่ใช่ครับเพราะนั้นเนี่ย แต่ละคนเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวเองไม่พอในโครงการนี้ยัง มุ่งเน้นให้คนมารวมกลุ่มกัน
ครับ
รวมกลุ่มกันเพื่อช่วยเหลือกัน
ค่ะ
อืม
ให้เกิดเหมือนที่บอกว่าสามัคคี
ครับ
ค้ำจุน
อืม
ทำให้เป็น
มารวมกันในลักษณะไหนบ้างคะท่านอธิบดี
ก็ เช่นกิจกรรมที่เราให้คนที่อยู่ในตำบลเดียวกันหมู่บ้านเดียวกัน
อืม
อำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันเนี่ยให้มีกิจกรรมเรื่องของการลงแขก
ครับ
ค่ะ
หรือเอามือสามัคคีนะ
มาช่วยกันปรับพื้นที่มาช่วยเอาแรงกัน
ช่วยกัน แล้วก็มีการดำเนินการตาม ในเรื่องของบันได9ขั้นก็คือ1เนี่ยให้ตัวเองพอกิน
ครับ ครับ
พออยู่พอใช้
อืม
ค่ะ
นะแล้วก็
ครับ
พอร่มเย็น
พัฒนาต่ออืม
นะแต่ขั้นที่2เนี่ยเราให้มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ
เจือจานกันแล้วก็รวมกลุ่มเอาผลผลิตเอาอะไรกันมาเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆสหกรณ์นะแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
อืม
อันนี้ก็คือการรวมกลุ่ม ของชาวบ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วยกันเอาผลผลิตช่วยกัน แปรรูปช่วยกันจำหน่ายช่วยกันอะไรเนี่ยแบ่งงานกันทำมันก็สังคมมันก็เป็นสังคมเอื้อเฟื้อเป็น
ค่ะ
อืม
สังคมแห่งความรักความสามัคคี
ครับ
เหมือนกับที่เราโหยหากัน
ครับ
สิ่งแวดล้อมดี
ครับ
คน
คนในสังคมมีความรักกันมีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ในชุมชน
มีความรักมีอะไรกันดี นะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็นั่น
ค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญนะ
ครับ
เราก็โชคดีที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
อืม
นะครับจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญ
ครับ
แล้วก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าพระองค์ท่านเนี่ย ทรง มี
ครับสืบสานต่อยอดครับ
ความ สืบสานรักษาและต่อยอดนะเพื่อประโยชน์สุขของพวกเราเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับพระราชทานภาพวาดโคกหนองนา
ครับ
แห่งน้ำใจแห่งความสุข
อืม ครับ
นะแห่ง
ค่ะ
แล้วก็พระราชทานโครงการที่ให้คนที่ เป็นกลุ่มเปราะบางที่สุดในสังคม
ครับ
อืม
คือผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
นะในชื่อโครงการโคกหนองนาแห่งความสุขและความหวัง
อืม ครับ
พระราชทานให้กรมราชทัณฑ์
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็หมายความว่าสังคมเราเนี่ย น่าจะมั่นใจได้
ครับ
นะว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานให้เราสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงสืบสานรักษาและต่อยอดประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมทำให้ ความรักความสามัคคีในสังคมเนี่ยมันกลับมา
ค่ะ
อืม
คนพึ่งพาตนเองได้
ครับ
ค่ะ
มีความเข้มแข็งมีความมั่นคง
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยก็ผมคิดว่า กิจกรรมนี้นะจะเป็นทางออกและจะเป็นคำตอบของการแก้จนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้อย่างยั่งยืนแน่นอน
ค่ะ
อืม
วันนี้เรามีสินค้ามาในรายการด้วยต้องเรียก
ครับ
<laughs> ไม่ใช่สินค้า
ว่าเป็นสินค้า
อา
ละอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
เพราะว่าทำแบบหรูหราแบบดูดีมากเลยคือเหนือกว่าที่จะเป็นของกินของใช้ในบ้านแล้วแหละค่ะทุกวันนี้พัฒนาขึ้นไปนะคะ
อา ใช่ ครับ
ฮะ
อย่างตรงกลางนี่ก็จะเป็นเรื่องของรูปแบบการจัดสรรพื้นที่ใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นโมเดลนะแล้วก็
อืม
ที่ให้รู้ว่าพื้นที่เรามีหลายขนาดนะ
ค่ะ
ครับ
การจัดสรรพื้นที่เนี่ย ก็จะมีความสวยงามด้วยแล้วก็อันนี้ก็ต่อไปนี่โคกหนองนาตั้งแต่ละบ้านเนี่ย
ครับ
กลายเป็นโฮมสเตย์ได้นะ
ค่ะ อ๋
อ๋อใช่
เพราะ
อค่ะ
อะไรเพราะว่าพื้นที่ที่เป็น
ปรับแต่งพื้นที่จนสวยงามและ
แล้ว
ค่ะ
คนไปเที่ยวก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยอืม
ก็ มาศึกษาเรียนรู้มีฐานการผลิตต่างๆ
อืม
แล้วก็มีความร่มเย็นมีได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสุขภาพจิตที่ดีนะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าผลผลิตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ตามครัวเรือนเช่นโครงการปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพชเรา
ครับ
ค่ะ
นะมีกินมีใช้แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะแปรรูปขยายผล
อืม
จากผลผลิตใน พื้นที่ของโคกหนองนา
ค่ะ
ครับ
นะครับให้ไปสู่เรื่องข
ทำ product ต่างๆให้เห็นภาพชัดเจนขออนุญาตขยับเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะ
องสินค้า
คือตรงนี้คือเป็นผลผลิตจาก
ใช่
ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการกับโคกหนองนาโมเดลใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็การปลูกพืชผักสวนครัว
ค่ะ
นะตามที่
อืม
เราต้องเน้นองค์ความรู้ลงไปด้วยไหมคะว่าต้องทำการเกษตรอย่างไรใช้สารเคมีได้ไหมในพื้นที่โคกหนองนาโมเดล
อันนี้ห้ามใช้เด็ดขาดเราไม่ใช้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องแตงกวาถามเนี่ยเป็นหัวใจเลย
ครับ
ค่ะ
ก็คือหมายว่าโครงการเราเนี่ย กิจกรรมแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของการสร้างองค์ความรู้เรื่องของการสร้างทัศนคติเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจและ
อืม
ค่ะ
เรื่องของการฝึกปฏิบัติในการที่จะเป็น คนที่
เกษตรกรอินทรีย์
น้อมนำเอาทฤษฎีใหม่
ค่ะ
มาประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยได้อย่างเต็มที่
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องที่ถามเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรก
อืม
ทำให้คนเนี่ยเป็นคน ประเภททฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาแบบสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถึงจะปล่อยให้ลงไปช่วยกันทำนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็
อืม ครับ
ไปขุดไปทำไปอะไรเลยไม่ได้
ไม่ใช่แค่ขุดอย่างเดียวก็ต้องมีความรู้ที่
ค่ะ
ต้องมีความรู้ก่อน
เสริมเข้าไปด้วย แต่หน้างานของ
ไอ้ความรู้นี้มันก็จะทำให้เขาเลิกใช้สารเคมีพึ่งพาตนเอง
สารเคมีค่ะ
ครับ
ช่วยเหลือกัน
แต่พอชอลงไปทำทั้งทีเราก็จะเห็นแพคเกจจิ้งสวยๆแบบนี้เหมือนกันนะฮะมีการเหมือนเรียกว่าเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องที่เรียกว่าเข้าร่วมโครงการกับเราด้วยใช่ไหมฮะท่านฮะ
ครับครับใช่ครับครับ
เรามีการให้ความรู้เรื่องของการทำแพ็กเกจเรื่อง
ก็โคกหนองนาเนี่ยพอขั้นสูงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็จะมีการรวมผลผลิตมาแปรรูปแล้ว
อย่างที่เราบอกมีบันได 9ขั้นแต่พอเป็นขั้นสูงๆขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มมีการสร้างรายได้ให้กับชุมชนสร้าง
อืม ครับ
ครับ
รายได้ให้กับผู้ที่ทำโคกหนองนาโมเดล
อืม
ครับครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
อืม
OTOP แล้วนะคะ
ครับครับ
ครับสวยมากๆนะฮะและปัจจุบันเรื่องของสินค้า OTOP ที่ต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรโคกหนองนาแบบนี้เราได้มีการวางแนวทางอย่างไรบ้างฮะ
ก็เรื่องใหญ่ก็คือว่า เมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยพอมีพอกินช่วยเหลือตนเองได้เข้มแข็งแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับสิ่งที่สำคัญตามมาก็คือว่าเรื่องของการที่จะต้อง เก็บรักษาผลผลิตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูนั่นหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เราถึงจะมีในเรื่องของการที่จะให้ส่งเสริมให้รวมกลุ่มนะ
อืม
รวมกลุ่มกันเพื่อเป็นผลิตแปรรูปหรือเพื่อจะทำให้สินค้าตัวเองมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีในขณะเดียวกันเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมให้รวมตัวกัน
ครับ
ใช้ภูมิปัญญาเนี่ยเป็นผู้ผลิตสินค้าโอท็อปในเวลาที่
ค่ะ
อืม
ว่าง
ครับ
ควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยสินค้าโอท็อปตอนนี้มีเป็นแสนรายการ
อ่า ครับ
ค่ะ
นะบวกกับรัฐบาลก็ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของทุน
ครับ
เพื่อไปทำอาชีพผ่านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ครับ
นะครับเพื่อให้ เกิดการรวมตัวช่วยเหลือกันแล้วก็ขยายผลเรื่องของผลผลิตในเลือกสวนไร่นา
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะให้สินค้ามีราคาที่ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะ
เหลือเวลาสักนาทีหนึ่งนาทีสุดท้ายขออนุญาตให้ท่านพูดถึงโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์สักหน่อยเมื่อกี้ท่านพูดเกริ่นๆไว้แล้วอยากจะทราบรายละเอียดของโครงการนี้ค่ะ
อ่า ครับ
ครับก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงห่วงใย ห่วงใยทั้งคนดีแล้วก็คนที่ หลงผิดไป
ครับ
ที่ผมเรียกว่ากลุ่มเปราะบางที่สุดเพราะหมายความว่าไปไหนมาไหนก็คนไม่ค่อยยอมรับอ่ะ
อืมไม่ค่อยให้โอกาสในการสร้าง
อืม
ไม่ค่อยให้โอกาส
อาชีพครับ
นะท่านก็ให้ มีความรู้นะพระราชทานโครงการนี้ ให้เข้าไปอยู่ในกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
ครับ
นักโทษผู้ต้องขังเนี่ย ที่จะพ้นโทษและสมัครใจเนี่ยก็เข้าฝึกอบรมตั้ง14วัน
ครับ
ค่ะ
นะ 14วัน
อืม
เพื่อที่จะให้กลายเป็นคนที่ เข้าใจแล้วก็ทำได้จริง
ค่ะ
ครับ
เหมือนโครงการที่กรมการพัฒนาชุมชนทำนะ
ใช่
อา
บวกกับกรมการพัฒนาชุมชนก็ สนองแนวพระราชดำริ
ครับ
ค่ะ
เปิดโอกาสให้เพราะว่าในโครงการเนี่ยมีการจ้างงานด้วย
อ๋อก็ได้
อืม
นะเราก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่
จ้างงาน
ผ่านการฝึกอบรมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ที่สนใจสมัคร
ครับ
เพื่อมาฝึกปรือแล้วก็มีอาชีพ
อืม
ค่ะ
ครับ
มีรายได้รายเดือนเ
อืมครับ
น่าเสียดายวันนี้เวลาน้อย
นี่ยเป็นเวลา 1ปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
เข้าร่วม
เดี๋ยวเรารายละเอียดของโครงการนี้เราต้องมาพูดคุยกันใหม่น่าจะเป็นเรื่องยาวเลยการคืนคนดีสู่สังคมกับการที่เราจะสร้างคนดีให้เขามีองค์ความรู้มีทักษะในการประกอบอาชีพอย่างน้อยๆคืออาชีพเกษตรกรรมที่จะเป็นทางรอดหนึ่งของเขาด้วยหลังจากที่พ้นโทษไปนะคะวันนี้กลับขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนที่มาบอกต่อเรื่องราวดีๆกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการ The People Show แล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ